สวัสดีค่ะ FC ค่ะ วันนี้เรามาดู การคั้นส้มผักคันจองค่ะ ใส่เกลือลงไป3 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะค่ะ คั้นเลยค่ะ FC ค่ะ บีบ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  งามงามเลยค่ะพี่น้องผักกันจอง ผักกันจองน้องสาวภูมิพันธ์ปลูกขายค่ะ ภูมิพันธ์ก็ซื้อมาทำคลิปให้กับ FC ดูค่ะ กำละ25 บาทเลย FC ค่ะ4 กำ 100 บาท เป็นการส่งเสริมการสร้างงาน สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ ผ่านไปเลยพี่น้องเลย ภูมิพันธ์ก็ได้ออกกำลังกายนะ ทำให้กับ FC ดู สวยค่ะ ผักกันจองอ่อนๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ย อ่อนๆงามๆ คั่นไปเลยพี่น้อง นวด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  ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องนี่ค่ะ คั้นไปเลยจ้ะ บีบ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  นวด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 นี่ค่ะพี่น้อง คั้นส้มก้านดอก ก้านดอกผักคันจองค่ะ นี่ แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง กินกับส้มตำกับแจ่วกับเมี่ยง แซ่บเบิด ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องสูตรคงพันนี่แหละ โอ้โห เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ เดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำดื่มสะอาด แล้วเราปรุงรสเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ FC ค่ะมาดูค่ะ คั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ล้างด้วยน้ำดื่มสะอาด1น้ำ ทีนี้เราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ 2 3ใส่ชูรสลงไปด้วยจ้า ใส่ชูรสลงไป1ช้อนชาค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำแช่ข้าว ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปค่ะ น้ำมาเข่าหน่อยพี่น้อง ถ้าไม่มีก็น้ำล้างข้าวสวยก็ได้ที่เราจะหุง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไป1ลิตรนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใช้ทัพพีคน นี่ค่ะ FC ค่ะ โอ้โห อร่อยนะคะเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้น้ำตาลทราย แล้วก็ ผงชูรส เกลือละลายค่ะ นี่ค่ะ สามารถที่จะทานได้เลยนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ คั้นส้มผักคันจอง อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ